เอาทีนี้มาแลเศรษฐกิจภาคใต้เรากันมั่งค่ะโดยธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้มีการเผยถึงเศรษฐกิจภาคใต้ไตรมาส
ครับ
1 ปี 2566 นี้ค่ะบอกว่ายังอยู่ในทิศทางการขยายตัวตามการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวค่ะซึ่งก็จะช่วยสนับสนุนการจ้างงานแล้วก็การบริโภคได้เป็นอย่างดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์โซพีสงวนดีกุลค่ะผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ก็เปิดเผยว่าภาวะเศรษฐกิจภาคใต้ไตรมาส 1 ปี 2566 ยังอยู่ในทิศทางการขยายตัวผลพวงมาจากการท่องเที่ยวที่ขยายตัวต่อเนื่องสังเกตได้จากกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นสำคัญโดยขยายตัวเกือบทุกกลุ่มสัญชาติหลักค่ะทั้งมาเลเซียรัสเซียแล้วก็ยุโรปทำให้รายได้แรงงานแล้วก็การอุปโภคบริโภคเนี่ยยังคงขยายตัวแม้ว่าจะมีปัจจัยกดดันจากรายได้เกษตรกรที่ลดลงค่ะ
ครับขณะเดียวกันกับภาคอุตสาหกรรมกลับมาขยายตัวนะครับตามการผลิตของไม้ยางพาราแปรรูปและผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มดิบที่ขยายตัวมากขึ้นในแต่ละการลงทุนของภาคเอกชนยังคงงดตัวมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเครื่องจักรและอุปกรณ์ในอุตสาหกรรมการผลิตส่วนหนึ่งมาจากกำลังซื้อของภาคเกษตรที่ลดลงแต่ทางนี้นะครับการลงทุนภาคก่อสร้างยังคงขยายตัวได้โดยเฉพาะการก่อสร้างที่อยู่อาศัยผันปรือกตามแนวโน้มเศรษฐกิจภาคใต้ไตรมาส 2ของปี66คาดว่าจะมีแนวโน้มขยายตัวได้ต่อเนื่องจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวที่ยังคงส่งผลดีต่อรายได้แรงงานและการใช้จ่ายนะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าภาคใต้นะครับมีการจัดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจจำนวนมากแต่บรรยากาศการท่องเที่ยวเป็นไปอย่างคึกคักแม้ว่ารายได้เกษตรกรหดตัวมากขึ้นแต่จะเป็นแรงกดดันนะครับจากการบริโภคในระยะถัดไปนั่นเองครับเราไปฟังเสียงผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ครับ
โดยสรุปนะคะตอนนี้เรียกว่าภาวะเศรษฐกิจของไทยในไตรมาสที่ของภาคใต้นะคะในไตรมาสที่1 2566นะคะต้องเรียกว่ามีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องจากไตรมาสก่อนนะคะโดยเฉพาะที่มาจากอานิสงส์ของเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เรื่องของการอุปโภคบริโภคที่ยังคงมีการขยายตัวอยู่นะคะ ยังไงก็ตามนะคะก็ต้องบอกว่าเรื่องของการผลิตเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือมีการขยายตัวบ้างในบาง ผลิตภัณฑ์นะคะอย่างเช่นโดยเฉพาะเรื่องของปาล์มน้ำมันนะคะแล้วก็ไม้ยางและผลิตภัณฑ์ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ส่งผลไปให้การส่งออกเนี่ยมีการปรับตัวดีขึ้นนะคะแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีบางประเภทที่ยังคงมีการหดตัวอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของภาคก่อสร้างนะคะต้องเรียนว่ายังคงขยายตัวได้ดีนะคะเราเห็นได้จากการที่มีพื้นที่การขออนุญาตมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ของการท่องเที่ยวนะคะที่ส่วนหนึ่งก็มาจากการกำลังซื้อของต่างชาติที่กลับเข้ามานะคะเศรษฐกิจภาคใต้ในไตรมาสหน้าคิดว่ายังคงขยายตัวนะคะโดยเฉพาะมาจากภาคการท่องเที่ยวแล้วก็การอุปโภคบริโภคนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดไตรมาสหน้าคือไตรมาส2เนี่ยเรารวมเดือนเมษายนและพฤษภาคมซึ่งอันนี้เนี่ยมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเยอะเราอย่างเห็นสงกรานต์นะคะมีคนเข้ามาท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะก็คิดว่าทำให้รายได้เนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็เห็นอีกภาพหนึ่งก็คือเรื่องของแรงงานที่มีการจ้างงานอย่างต่อเนื่องค่ะ